ฉะนั้นในทางพุทธศาสนาเนี่ยสอนว่าให้มีสุขที่ใจก็จริงแต่ก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยแห่งความสุขด้วย ยกตัวอย่างเช่นพระเจ้าตรัสว่าสุขของคฤหัสถ์นั้นมี4ข้อ 1. อัตถิสุขสุขที่เกิดจากการมีทรัพย์ 2. โภคสุขสุขที่เกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์เหล่านั้นและ 3. อนันตสุขสุขที่เกิดจากการไม่มีหนี้โยมฟังตรงนี้ดีๆนะเพราะว่าโยมหลายท่านในยุคนี้โยมมีอัตถิสุขเพราะโยมมีทรัพย์แต่ทรัพย์นั้นโยมได้มาจากการรูดบัตรเครดิตโยมมีโภคสุขสุขจริงแต่โยมรูดปื๊ดรูดปื๊ดแล้วมาทุกข์ทรมานทีหลังนั่นเพราะ สุดท้ายแล้วโยมจะขาดอนันตสุขสุขที่เกิดจากการไม่มีหนี้พอมีหนี้ขึ้นมาปั๊บบางทีจะนำเป็นทางนำไปให้หลายท่านเนี่ยทำการทุจริตเพื่อปลดหนี้ตัวเองซึ่งก็จะทำให้โยมปราศจากสุขข้อสุดท้ายเรียกว่าอนวัชสุขสุขที่เกิดจากทำงานปราศจากโทษดังนั้นก็ชวนโยมว่านอกจากมีใจเป็นสุขแล้วโยมต้องสร้างเหตุปัจจัยแห่งความสุขให้กับตัวเองให้กับครอบครัว